สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาพี่น้องมากิน นี่ครับพี่น้องมอกเคอรี่
ยกขึ้นสูงนิดนึง
มอกเคอรี่ ผัดใส่ไส้กรอกครับพี่น้องน้องมนเขาทำเองครับฝีมือน้องมนกลิ่นหอมมากครับพี่น้องน่าทานไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็ปลาจกแหลดเลี้ยวครับพี่น้องถ้าแรงพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ยกขึ้นนิดนึง
นี่ครับปลาจกแหลดเลี้ยวครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ ทานง่ายๆครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวแล้วเหมือนค่ะ เป็นผักกาดหมอกโคใส่ไส้กรอกนะคะเนาะ แล้วก็ปลาโคนะคะ
วันนี้เมนูง่ายๆนะคะพี่น้อง
ครับ อร่อยมากครับ
เค็มไหม
ไม่เค็ม หมอกเคอรี่ใช่ไหม ใช่ไหม
มอคคารี
<laughs> ที่บ้านแดงเขาเรียกผักกาดหมอกครับพี่น้อง
ต้องพูดแบบให้มัน เร็วอะถ้าพูด ทีละคำมันยัง เนี่ยไม่ชัด
อร่อยมากครับพี่น้อง
กรอบหมดเลยเนาะ เค็มนิดหน่อย
กินได้ทั้งหมดเลยครับพี่น้องเนาะ
ผัดบรอกโคลีก็ม้วนผัดแบบ ผสมผสานเลยนะคะพี่น้อง ไทยกับไทยใหญ่ ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมแดงใส่กระเทียม น้ำมันหอย รสดี ซีอิ๊วขาวแล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะพี่น้อง กินกับข้าวต้มก็น่าจะอร่อยนะ ปลา
นะฮะ
ข้าวต้มกุ้ย ผักเยอะๆเลยค่ะ จะได้มีแรง
กินเพื่ออยู่ครับพี่น้อง กินแบบอาหารบ้านๆก็ อร่อยครับพี่น้อง ก็อิ่มได้เหมือนกันครับพี่น้อง กินอาหารหรูๆก็อิ่ม อร่อยแป๊บเดียวตอนเราเคี้ยว กินอาหารบ้านๆก็อร่อย แป๊บเดียวตอนเราเคี้ยว ถ้ากลืนลงไปก็ไม่รู้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ก็เหมือนกันครับพี่น้อง อะไรอะไรก็มันแค่ชั่วคราวครับพี่น้อง เราทำวันนี้ให้มีความสุข ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับพี่น้อง ไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้จะมี สำหรับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับพี่น้อง
กินได้ทั้งก้างเลยนะคะพี่น้องปลากรอบมาก
ใช่ครับ วันนี้เราทำดี ถ้าเรารู้ว่าเราทำดีที่สุด ว่าแบบ เราเป็นอะไรไปหรือว่า เราก็จะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยนะ
รู้สึก
จะได้ไม่คิดว่า วันนั้นถ้าทำแบบนี้ทำแบบนี้ คงไม่เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยครับพี่น้อง คิดอะไรก็ อยากทำอะไรก็ รีบๆทำครับพี่น้อง
โรคเยอะเนาะทำไม โรคเยอะโรคนู่นโรคนี่
ใช่ครับพี่น้อง เราจะทำเพื่อคนที่เรารัก รีบทำนะครับพี่น้อง รักใครก็รีบบอกรักรักเลยนะครับพี่น้อง อย่าแอบรัก <laughs> เดี๋ยวไม่มีโอกาสพูด เราแอบรักเขา หรือว่าเราแอบเกลียดเขา เขาไม่ทรมานหรอกครับพี่น้องเราเนี่ยแหละทรมาน
เห็นว่าเชื้อโรคใหม่มาอีกแล้ว เนาะ ได้ยินนี่เมื่อคืน
นะ คนเรารักกันหรือว่าเกลียดกันก็ สุดท้ายก็ ตายหมดครับพี่น้องไม่มีใครอยู่ จนอายุ100 ปี1,000 ปีอะครับพี่น้อง เรารักกันดีกว่าครับพี่น้อง รักกันมากแค่ไหนก็ยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องจากกัน แต่ว่าเราจะจากกันแบบ หรือแบบ มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมันก็จากกันครับน้อง แต่ตอนเรารู้จักกัน เป็นในฐานะอะไรเป็นญาติพี่น้องก็อย่าเกลียดกันนะครับพี่น้อง อร่อยจริงๆ อร่อยมากเลยครับพี่น้อง อาหารบ้านๆ
เคยกินกับข้าวที่บ้านแล้วถ้าไปกินข้างนอกนี่มัน รสชาติมัน
เหมือนมันขาดอะไรสักอย่างนะ
อืม
แบบว่าคนอื่นเขาบอกว่าอร่อย แต่มันก็อร่อยไปคนละอย่างเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยครับพี่น้อง กินข้างนอกก็
ให้มันปลอดภัยสะอาดนี่ต้องทำกินเองเนาะถ้าเรากินข้างนอกเนี่ย
ใช่ครับ
มัน เขาไม่ได้แบบว่าทำให้เราคนเดียวเนาะ คนเยอะ มีช่วงปีใหม่ ยังคนเยอะ
แบบส้มตำกันเนาะ
ไปร้านไหนก็เต็มไปหมด
ไม่ล้างครก <laughs>
ส้มตำเขาไม่ล้างอยู่แล้ว
ถ้าเราจะกินไม่เผ็ดเนี่ยไม่ต้องให้เขาใส่สักเม็ดเนาะเพราะว่าในครกเขาก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะ ส้มตำ
ส้มตำถ้าไม่ใส่พริกมันก็ไม่อร่อยนะ
สุดยอดครับพี่น้อง สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ